สวัสดีครับ พี่ๆทุกคนนะครับ แล้วก็คนที่ติดตามช่องสอแจะดีเซลทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องนะครับ เปลี่ยนแค่ท่อไอเสียนะครับทำไมรถถึงเร็วกว่าเดิมนะครับ ก็เพราะว่านะครับ ถ้าท่อไอเสียเดิมนะครับ ลมมันจะอั้นนะครับ ลมมันจะอั้นมันจะทำให้โครงหลังเทอร์โบนะครับ โครงหลังท่อไอเสียนะครับของเทอร์โบนะครับ มันหมุนไม่เร็วนะครับ เพราะว่าถ้าหมุนไม่เร็วแล้วนะครับ มันก็จะทำให้ เทอร์โบนะครับ อัดอากาศได้น้อยกว่าเดิมนะครับผม แต่ถ้าเราทำการถอดนะครับในส่วนของ ท่อไอเสียออกนะครับ ไม่เอา cat นะครับ แล้วก็ไม่เอาท่อพักนะครับ มันจะทำให้นะครับรอบของเทอร์โบ เร็วขึ้นนะครับ เร็วขึ้นแน่นอนนะครับ เพราะว่า มันไม่มี cat นะครับ ที่จะช่วยยันลมไว้นะครับ ก็คือ เครื่องยนต์นะครับ เราเร่งเราเหยียบคันเร่งนะครับ ควันออกขนาดไหนนะครับ มันก็ออกขนาดนั้นเลยนะครับ มันไม่มีการกัก เก็บลม ในส่วนของ ท่อไอเสียไว้นะครับ ก็คือปล่อยออกอย่างเดียวนะครับ มันจึงทำให้โครงหลังเทอร์โบนะครับ หมุนด้วยความเร็ว นะครับ เท่าเครื่องยนต์เลยนะครับ มันก็เลยทำให้นะครับรถนะครับ สามารถนะครับอัดอากาศได้ เทอร์โบนะครับ สามารถอัดอากาศได้เยอะกว่าเดิมนะครับผม แล้วก็ทำให้รถนะครับ มีอัตรา เร่งที่ดีนะครับ เร็วขึ้นแน่นอนนะครับผม แค่เปลี่ยน ท่อไอเสียนะครับ รถก็เร็วขึ้นนะครับ อย่างน้อยก็ 10% 20% นะครับ เร็วขึ้นแน่นอนนะครับ ส่วน ใครสงสัยตรงไหนก็สอบถามมาได้นะครับ ส่วนคนที่รู้นะครับก็ผ่านนะครับ อันนี้นะครับผมมา พูดเกี่ยวกับคนที่ยังไม่รู้นะครับว่าแค่ทำไม ถึงต้องเปลี่ยนท่อไอเสียออกนะครับ เพราะว่า เปลี่ยนท่อไอเสียออกนะครับ มันจะทำให้ รอบของเทอร์โบนะครับ เร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับ 10-20% แน่นอนนะครับ เร็วขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะครับผมมันจะทำให้อากาศเทอร์โบอัดอากาศได้ดีกว่าเดิมนะครับผม รถก็จะแรงกว่าเดิมนะครับผม ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับ